สวัสดีค่ะ กลับมาในช่วงนี้กันต่อเนื่องนะคะ 1 2 3 4 5อ๋อมีทุนรอชมแล้ว 300 กว่าคนนะคะ ตอนนี้รับชมไปนะฮะอ่ะจัดเลยพี่อะไรนะที่ว่า
ดู Tesco นิดหนึ่ง
ใช่ใช่พี่อยากดูว่าหมดรอบกันหรือยังวอลลุ่มมันออกเยอะอย่าเพิ่งไปช้อนอะไรเงี้ยมีคนไปช้อน Unique Construction เมื่อเช้าเขาบอกเจ็บเลย
เวลาความรู้ง่ายๆนะฮะเวลามันไปขาขึ้นอยู่แล้วว่ามันลงนะฮะ
ใช่
ลงแล้ว volume มันออกอ่ะอย่าเพิ่งไปสวนมัน
อย่าเพิ่งไปสวนนะคะ
ใช่ นะครับ
ด
ก็เดี๋ยวนีู้คือเป็น Tesco นะฮะจะเห็นว่ารอบจบหรือยังเนี่ยระบบของเราเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าบริเวณเนี้ยนะครับ ก็ 1.3 พันล้านนะบริเวณนี้ก็คือ
ค่ะ
1,000 ล้านแสดงว่าเป็นหัวละอันนี้ต้องระวังแล้วนะครับพอเป็นหัวระวังแท่งแดงแท่งแดงต้องขายก่อนนะฮะหลุด10 วันต้องขายฮะเพราะฉะนั้น Tesco ต้องขายมาตั้งแต่ เมื่อวานซืนนะฮะ ต้องขายละนะครับ
อืม
หรือเมื่อวานก็ต้องขายละนะฮะวันนี้พอมันหลุดมันจะมีแรงขายลงมาตามนะฮะ ตามลงมาเลยโดยแนวรับต่อไปก็อยู่ที่23นะฮะ
เท่าไหร่
23 บาท24 บาท
แนวรับใช่ไหม
เดี๋ยวดูก่อนแนวรับแรกเนี่ย25.50 บาทเนี่ยแนวรับแรกเลยนะฮะ แล้วก็แนวรับต่อไปก็เป็น24 บาทนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ตรงแนวรับเนี่ยบริเวณแนวรับก็คือมันต้องบอกว่าแรงขายหมดแล้วนะฮะพอแรงขายหมดมันก็จะแสดงโดยที่วอลุ่มจะต้องน้อยนะครับ
อืม
คราวนี้พอมันลงมาตรงนี้มันจะบอกว่ามันมีคนต้นทุนแถว25 บาทเนี่ยอยู่ละนะฮะเพราะฉะนั้นพอขึ้นไปเนี่ยมันหุ้นเป็นขาลงเนี่ยมันขึ้นไป26
ค่ะ
บาทเขาก็ขายเพราะฉะนั้นหุ้นมันจะไปไหนไม่ได้
อืม
ก็ถึงบอกว่าอย่าเพิ่งไปรับแล้วก็มาดูตรงทิปโก้นะฮะ ช่างเหมือนค่ายเดียวกันแล้วก็ขายพร้อมกันวันเดียวกันนะฮะ เป็นหุ้นค่ายเดียวกันหุ้นแม่หุ้นลูกนะฮะ
ค่ะ
ก็อาการก็เหมือนกันเราถ้าเรากลับไปย้อนดูชาร์ตของหุ้นในช่วงเนี้ยนะฮะหุ้นลักษณะแบบนี้หลายตัวเลยแล้วก็มุดลงแบบนี้นะครับ
อืม
เยอะเลยนะฮะ
ลอยมานี่ดิ
ลากขึ้นมาแล้วก็แต่นี้มันก็ชัดนะมันก็เป็นหัวนะครับตรงนี้ 400นะครับแล้วหัวต่อไปนี่ก็200นะครับก็ลงนะฮะ
บอยลองเอาไฟนี่ตัดมาตรงนี้สิ
ก็สร้างครบระบบครบนะครับเป็นสร้างหัวครบแล้วก็จะเริ่มลง
อันนี้ตัวไหนนะคะ
อันนี้เป็นทิปโก้
อ๋อพี่ขอดูชื่อหุ้นมันไม่เห็นชื่อหุ้นในกราฟ
นะ
ค่ะค่ะโอเคค่ะพี่
โอเค นี่เป็นทิปโก้นะฮะ
โอเคได้เลยค่ะ
นะครับเมื่อกี้ทัสโก้ทิปโก้ในค่ายเดียวกันนะฮะ
ค่ะค่ะอ๋อทิปโก้ก็ดิ่งเหมือนกันใช่ไหมฮะตัวลูกค่ะไอยตัวแม่
ใช่ค่ายเดียวกันแล้ว volume ออกเหมือนกันนะเป็นตัวแม่นะ
ทิปเป็นแม่ อ๋อ
ซึ่งเราก็ไม่ต้องสงสัยหรอกว่าเรื่องอะไรนะฮะ
ตัด ตรงนี้ดูสิ
รู้ว่าขายฮะจบนะฮะ
อ่า
ต่อไปยูนิคนะฮะ
อืมเนี่ยลองตัดมาด้านนี้ตรงหัวพี่อ่ะ
เราไม่ต้องไปสงสัยหรอกเราเห็นว่ายูนิควันนี้ลงนะฮะแล้ว
ยิงมาตรงหัว
volume บานเลยนะฮะ Unique Construction เนี่ยจริงก็อยู่ในแนวโน้มลงอยู่
ยูนิคใช่ไหมฮะ
นะครับ เป็นแนวโน้มลงอยู่ แล้วการลงแบบนี้นะฮะ
อืม
การลงมาแล้ว มาทำ bottom แล้ว volume มากแบบนี้มันก็คือต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับว่ามันก็อาจจะเป็น bottom แค่ขึ้น A ทำ B แล้วทำ C นะฮะ
อืมอืมอืม
ซึ่งขึ้น C ก็อาจจะลงไปต่ำกว่านี้ได้อีก
อืมอืมอืม
นะครับ เยอะนะฮะ
อืม
เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่าเพิ่งเข้าไปสวนนะ
อ๋อระมัดระวังด้วยกันอย่าเพิ่งเข้าไปสวน
คือเราดูแค่แรงซื้อแรงขายมันนั่นแหละเราพยายามดูกราฟแบบทั่วๆไปแล้วเข้าใจแบบทั่วๆไปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งโอกาสถูกเนี่ยมัน 99% หมายถึงว่าถ้าเราทำแบบนี้ก็หุ้นทุกตัวนะ
ต้องยืมมาที่พี่
โอกาสที่จะผิดพลาดมันก็จะมีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะฮะที่แบบว่าขายไปแล้วแล้วมันวิ่งขึ้นกลับไปแรงๆเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
เออ
สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่า ใครจะทำอะไรก็ได้แต่คุณไม่สามารถปิดบังเรื่องเงิน
ค่ะ
volume หรือจำนวนหุ้นที่คุณเอาออกมาขาย
อืม
นะครับได้นะซึ่งคนจะมีหุ้นที่มาขายเยอะๆมันก็ต้องไปดูหุ้นเป็นประเภทถ้าเป็นหุ้นประเภทหุ้นเจ้าเนี่ยอ๋อใครมีหุ้นขายมีเจ้าคนเดียวนะฮะ แต่ถ้าเป็นหุ้น Public นะฮะแบบ Unique Construction ก็อาจจะเป็นสถาบันใดสถาบันหนึ่ง อาจจะมีข้อมูลมาว่าไตรมาสนี้อาจจะกำไรไม่ดีเขาขายมาก่อนถูกไหมครับ เราก็ขายตามแล้วก็จบอย่าไปสวนนะฮะ
อืมอืม
นะครับ อย่าพยายามไปซื้อหุ้นที่ว่าถอยซื้อนะฮะแล้วก็
นะ ค่ะ
เฉลี่ยซื้อถอยซื้อลงไปเรื่อยๆไม่ใช่วิธีการซื้อหุ้นที่ถูกต้องนะฮะ
อืม
ก็ต้องซื้อตอนที่มันลงไปแล้วแล้วก็แรงขายหมดแล้วนะครับแล้วมันเริ่มวกกลับนะฮะ
ค่ะอ่ะ
นะครับหรือว่ามันวกกลับมาแล้วแล้วมันขึ้นไปแล้วเป็นขาขึ้นแล้วอันนี้เราก็สามารถที่จะไปซื้อเพื่อเล่นแบบขาขึ้นได้คือซื้อที่ตูดขายที่หัวเป็นรอบๆไปนะฮะ
ค่ะ อื
แต่อย่าง
มค่ะ
ไอ้ Unique Construction เนี่ยเราก็เห็นชัดเลยนะฮะ
อ๋อ
ว่าถ้ามันจะเป็นขาขึ้นนะครับตรงนี้นะฮะ ที่ผมชี้นี่นะครับเมาส์นะฮะ นะครับจากนี้มาตรงนี้ต้องขึ้นต่อไปเลยหุ้นจริงจะเป็นขาขึ้น
ค่ะ
นะครับตรงนี้ขึ้นมาแล้วเริ่มลงเนี่ยแสดงว่าเป็นขาลงแล้วนะครับคุณออกตัวได้เลยนะครับ จะมีแท่งเขียวอะไรก็มันต้องลงไปจนกระทั่งมันทำไซเคิลจบของมันก็คือว่า ดูง่ายๆนะครับตัวเครื่องมือตัวหนึ่งที่พอจะช่วยเราได้นะครับว่ามันลงแล้วจบยังก็ดู RSI นะฮะ
ค่ะ
RSI ต้องต่ำกว่า30ลงไปนะฮะ จากที่ Tesco หลุดนะครับบริเวณ19บาทลงมานะครับ RSI ก็อยู่ต่ำกว่า50นะครับ ต่ำกว่า50ตลอดแล้วก็ยังไม่ต่ำกว่า30แสดงว่ายังไม่จบยังลงยังไม่จบ
ค่ะค่ะ
นะครับ อันนี้เรามาดู PTL นะฮะ PTL ลงเหมือนกันนะฮะแต่ PTL ลงมาก่อนแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นการลงในโน้มไซเวย์ก็คือว่า volume อย่ามานะฮะ นะครับ volume อย่ามาแค่นั้นเองนะครับถ้า volume มาก็ไม่ถึงว่าต้องเพ่นเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของหุ้นที่มันลงนะทีนี้มาดูตัวขึ้นบ้างตัวขึ้นที่เราแนะนำมาก่อนอันนี้ก็คือ ตัวของ AOT นะฮะ นำมา2วันแล้วนะครับแถวๆนี้นะฮะ แล้วก็ขึ้นมาก็แนวต้านพอดี40 บาทสลึง volume ก็ไม่ได้ support อะไรมากมายนะฮะ
AOT ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นบริเวณแถวๆนี้ก็อย่าไปฝันมันว่ามันจะต้องไปไกล
อืม
นะครับการขึ้นมาแถวๆ40 สลึงครั้งแรกเนี่ยอาจจะผ่านไป41ต้องลงก่อนเสมอนะฮะ ต้องลงก่อนแล้วก็ตรง bottom ของ AOT นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ bottom ที่แท้จริงนะแถวๆนี้นะฮะ ไม่ใช่ bottom ที่แท้จริงเป็นแรงขายนะครับ ครับก็เป็นการแรงซื้อท่อนเนี้ยเป็นการเอาหุ้นขึ้นมาเพื่อที่จะมาขาย นะครับก็ยังไม่ใช่ขาขึ้นที่แท้จริงไม่ต้องไปฝันอะไรมากมายเลย นี่คือการดูชาร์ต เทคนิคนะครับ มีเรื่องสามารถเนี่ยตัวนี้ผมพูดมานานแล้วนะครับว่าธุรกิจเดิมของเขาเนี่ยมันหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลงไปแถวๆ12 บาทเนี่ยมันก็เป็น bottom ของมันนะฮะกำลังวิ่งกลับมาใหม่ผมว่าเป็นหุ้นเก็งกำไรนะครับ ก็ติดกันอยู่40นะครับก็คงอยู่ในกรอบแถวๆนี้อีกนาน นะครับ15 บาทเนี่ยเป็นเส้น200 วันนะฮะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับ1 2 2 1 2 1ก็ดูไม่ดีเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับคาดหวังธุรกิจใหม่นะครับ
ค่ะได้แล้วค่ะสามารถนี้ก็ยังเป็นแนวโน้มลงนะคะ
ยังอยู่ในแนวโน้มลงนะฮะ
อ๋อค่ะพี่มีหุ้นบางตัวที่เขาถามพี่ช่วยดูหน่อยสิ
ก็เนี่ยดูให้แล้วก็ดูหมดแล้วนี่ Tasco สามารถให้ดูอะไรไง
BWG
อ๋อ
เออปล่อยมาเหอะอย่าไปทำนะเดี๋ยวทำใหม่
BWG กรพัฒน์ก็แนะนำอยู่ไม่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ขึ้นมามีวอลุ่มใส่ขึ้นมาสองวันแล้วหยุดก็เหมือนว่ามันมีรับข่าวเลยสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
กูเพิ่งขึ้นมาแล้วหยุดไปแล้วแสดงว่าไอ้วันที่ขึ้นไปอ่ะ วันรุ่งขึ้นจะมีข่าวนะฮะแล้วข่าวนั้นก็คือจบแล้วเหรอเนี่ยแค่นี้ เราไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วก็
แต่มันอยู่ข้างบนแล้วนะเส้นมัน ไอ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนแล้วมันขึ้นมาพอดี
ไอเส้น สั้นเส้นอะไรมันเรียงกันแล้วนี่พี่
ใช่ใช่พอดีมันมาชนไอ้แนวเดิมนะ
อ๋อที่ติดกันเยอะใช่ไหม
2.28 เนี่ยนะฮะ ซึ่งมันมีวอลุ่มเยอะมันติดกันเยอะมันก็เลยยังไม่ผ่าน
อ๋อ
นะฮะ โดยปกติมันก็ภาพเดียวกันนะว่าเหมือนกับ AOT อ่ะขึ้นมาแล้วครั้งแรกอาจจะไม่ผ่านเสมอ
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นถ้าแถว2.28 บาทมันก็ต้องย่อก่อนเราดูแล้ววันนี้มันย่อแล้ววอลุ่มมันน้อยลงนะครับ
ค่ะค่ะ
น้อยลงแล้วนะครับก็มันก็สามารถยืนถ้า pattern นี้คือราคาไม่ลงไป2.18 บาทอะไรเงี้ยนะฮะ สิ่งที่ต้องทำก็คือยืนออกข้าง 2-3 วันแล้ว volume หายแล้วก็ต้องเล่นขึ้นเลยนะฮะ ไม่ใช่ยืนไปเดือนหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็คือคุณต้องเล่นต่อแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเราเช็คดูละเอียดก็คือว่า ผมว่ามันมีข่าวนะผมไม่ได้ดูข่าวมันหรอกแต่ผมว่ามันมีข่าวไอ้เมื่อวานวันก่อนมันจะมีข่าวเรื่องอะไรของมันสักเรื่องหนึ่งแล้วขึ้นมาก็ลากขึ้นมาแล้วก็มายืนขายแล้วก็เดี๋ยวก็ลงไป2
อืม
บาท 8 ตังค์ใหม่
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีข่าวนะก็แสดงว่าจะขึ้นต่อไป
ค่ะ
ผมว่าอย่างนี้นะทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ไอ้หุ้นในเวลาเขาจะขายเนี่ยก็ต้องมีข่าวดีมาบอกนะครับ เพราะว่าเวลาเขาทำหุ้นขึ้นมาเขาก็ต้องหาคนมาซื้อต่อเขามันเขาจะทำขึ้นไปทำไมรวยจากตัวเลขนะฮะเขาต้องขายมาขายเขาก็จะมีข่าวออกมานะฮะ อันนี้ถ้ามันไม่มีข่าวเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นไปโดยภาพของพื้นฐานของมัน ซึ่งมันมีไม่ได้ไงนะครับใครอย่ามาบอกว่าเอ้ยไตรมาสหนึ่งกำไรดีกี่ร้อยล้านกี่พันล้านบอกไม่ได้โตกี่เปอร์เซ็นต์ก็ติดคุกไงใช่ไหมฮะมันก็จะขึ้นของมันไปแต่จะขึ้นไปมันเหมือนเป็นข่าวอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จบข่าวนะครับแค่นั้นแหละนะครับอย่ากังวลมากมายนะครับIVL นะครับ IVL มันเป็นโดจิลงมานะครับภาพของ IVL เนี่ยขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยแล้วก็ถ้าเราดูภาพจะเห็นว่ามันเป็นขาลงอยู่นะฮะคือมันทำ high low high low low แล้วขึ้นมาตรงนี้มันก็ยังไม่ได้ อย่างไอซ์ไซก็ยังไม่หลุดต่ำกว่า30นะครับมันก็ยังเป็นขาลงอยู่นะฮะมันก็ยังลงไม่จบนะฮะ นะครับกราฟที่ใช้ดูใช้เป็น daily chart นะครับกราฟของหุ้นทั้งหมดใช้ daily chart ต่ำกว่าก็ไม่มีประสิทธิภาพนะครับสูงกว่าก็คือต้องไปซื้อตอนถ้าจะดูสูงๆเนี่ยกราฟ week กับมันใช้เช็คว่าการลงของมันเนี่ยมันจบการลงหรือยังนะฮะแต่ในระหว่างที่เราดำเนินการใช้กราฟในการดูในแต่ละวันเนี่ยนะครับมันใช้กราฟ daily chart นะครับเพราะว่าหุ้นเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินตอนสิ้นวันนะครับ ใครไปจะไปซื้อหุ้นมาจากไหนไม่รู้แต่สิ้นวันเนี่ยคุณมีภาระต้องจ่ายถ้าคุณขายไประหว่างวันคุณก็ไม่ต้องจ่าย นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นเนี่ยมันต้องดูกราฟของ daily chart เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ซัสโก้ก็มีข่าวนะฮะซัสโก้มีข่าวมาเมื่อเช้าเรื่องน้ำมันดีแล้วก็ดูชาร์ตประกอบแล้วกัน นะครับมีชาร์ตประกอบ
ทุนซัสโก้ค่ะ
ซัสโก้ก็เป็นหุ้นปั๊มน้ำมันนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ต้องถือว่ามันยังขึ้นอยู่นะครับมันก็ยังไม่ได้ไปอะไรมากมายนะฮะมันก็คล้ายๆกันแหละหุ้นสไตล์แบบลากยืดขึ้นมาแล้วก็ยืนขายยืนขายนะฮะ
อืม โอ้ยยืนขาย
A B C จบแล้วก็สไลด์ใหม่นะฮะ
โอ้ยตายละยืนขาย
คือถ้าจะผ่าน4.50 บาทก็ต้องมีอะไรแบบดีๆพอสมควรนะครับ
อื ม
ตลาดแบบนี้ผมว่าซัสโก้เขาก็ พูดถึงเขาอยู่ตลาดมานานแล้วเขารู้นะว่าเขาต้องทำยังไงอะนะฮะ
อืมอืมอืม
เขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงทำไปก็แบบติดเองเขาไม่ทำหรอกนะฮะ
อืมอืม
ทำไปก็คนอื่นมาขายหุ้นให้เขาอะเว้นแต่ว่ามันมีอะไรดีอะไรล่ะที่ดีนะฮะ สำหรับธุรกิจปั๊มน้ำมันมีอะไรที่ดีล่ะ นะครับมันก็เพราะฉะนั้นหุ้นพวกนี้มันก็จะเป็นลักษณะลงมาซื้อขึ้นไปสองสามวันก็ขายไปมันก็เป็นไซด์เวย์อยู่แบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้ามันจะขึ้นจริงได้คือมันก็หนีไม่พ้นแล้วฟันโฟเข้ามาเงินเหลือมากนะฮะ
ค่ะ
เศรษฐกิจดี ก็มีคนมีตังค์แล้วรายย่อยเริ่มมีเงินอีกแล้วอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยหุ้นมันก็จะขึ้นไป
อืม
แต่ตอนนี้เดินไปที่ไหนตลาดเงียบ ไปร้านอาหารเงียบต่างจังหวัดเงียบ นะครับ เล่นไปเอาเงินกับใครอ่ะถูกไหมครับ ก็เล่นได้ก็ลูกคนรวยหลอกลูกคนรวยพอได้นะ
ค่ะอ่า
WHA เป็นหุ้นต้องดูพื้นฐานในการเล่นนะครับเป็นหุ้นที่แบบฟอร์มค่อนข้างใหญ่นะฮะ
ค่ะ
<laughs> ก็ต้องดูพื้นฐานในการเล่นไม่ได้ดูพื้นฐานเล่นก็อย่าไปดูเทคนิคนะครับเดี๋ยวหลงทางนะฮะ
WHA
Syntec นะครับ
Syntec ค่ะ
ก็เห็นสัญญาณซื้อขึ้นมาวันนี้นะครับเป็นแท่งเขียวๆเล็กๆนะฮะ
โอ้ยังมุดอยู่ข้างล่างอยู่
ต้องบอกว่า Syntec ลงตรงนี้ยังไม่ใช่ bottom นะฮะ
อืม
ยังไม่ใช่ bottom ก็เราต้องลงมา test กระแทกอีกทีแต่4.40 บาทก็เป็นแนวรับสำคัญนะครับ
ค่ะ
อันนี้ทำ A ต้องเด้งทำ B ก่อน B อาจจะขึ้นไปได้พอสมควร5บาทอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ต้องลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
KTB จะปันผลฟรีไหมครับตั้งแต่ปันผลมาตั้งแต่สผยังไม่มีตัวไหนปันฟรีเลยนะ
<laughs> ติดกันหมด โอ้ยจะมากินปันผล
<laughs> ปันแล้วติดหมดเลยปันแล้วติดหมดนะ
ถ้ากิน ถ้าหุ้นซื้อข้างล่างแต่มาซื้อหุ้นตรงนี้เพื่อกินปันผลมันไม่ทันละ
เดลต้าเป็นหุ้นแบบไหนเป็นหุ้นพื้นฐานที่ใช้เลือกต่างประเทศนะครับ
อืม
แบบไป ก็ต่างประเทศนั้นก็ต้องพูดหลายอย่างนะครับ ตัวเดลต้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเขาก็มีโรงงานอยู่ที่จีนด้วยนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะ เกี่ยวข้องกับตัว X ลบ M นะฮะเรื่องของการส่งออกนะครับ เป็นตัวที่เขา
อืม
ปรับเปลี่ยนแล้วปรับเปลี่ยนโรงงานถ้าโรงงานเขายังอยู่เมืองไทยเขาตายไปแล้วนะฮะ เขาปรับเปลี่ยนโรงงานไปอยู่ที่จีนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็น่าจะเป็นหุ้นพื้นฐานนะครับ
ค่ะ อืม ทำอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ไฮเทคมีอะไรดีขึ้นจังก็ H-Tech นะ
H-Tech
ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็หุ้นอภินิหารนะฮะ ก็ไปดูงบประกอบนิดนึงละกันนะฮะขึ้นชันๆแบบนี้ก็ท่าจบนะครับต้องบอกแบบนั้นนะฮะเป็นท่าจบนะครับ
ถ้าจบนะฮะ
ถ้าจบไม่ลงก็ไปยืนคาอยู่ข้างบนนะถ้าไม่มีใครตามก็คาอยู่ข้างบนนะฮะ คือไม่มีหุ้นอะไรที่ดีขนาดว่าจะวิ่งจาก6บาทมา 50% ในภาพตลาดแบบนี้ นะครับนอกจากเป็นการทำราคาผมสรุปพูดตรงๆเลยนะ
ค่ะ อืม
มีอะไรดีไม่รู้มีอะไรก็ต้องบอกตลาดก่อนว่ามีอะไรดีแล้วค่อยเล่นนะถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ค่ะ
คุณไม่ต้องมาประโคมข่าวหรอกนะฮะ
อืมเป็นค่ะ
ขายไม่ได้หรือไงประโคมข่าวผ่านผมมายากนะฮะ
อืม
นะครับผมไม่แนะนำให้ลูกค้าซื้อหุ้นแบบนี้เด็ดขาด
<laughs> อ่า
<laughs> คือทำอะไรอ่ะรู้หมดนะครับถามอะไรมารู้หมด
ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่จ้า
ผมไม่เคยเชียร์หุ้นนะครับแน่นอนหุ้นขึ้นมาแบบนี้ผมไม่เชียร์ผมเชียร์ขายนะ
อืม ค่ะ
แต่ใครจะขายเลยไม่มีใครมีหุ้นเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหม มันไม่มีใครมีหุ้นเนี่ยแต่เหยื่อไม่ติดกับหรอกเชื่อผม
เออ
ยากนะฮะ ใช่บอกค่ายไหมค่ายไหนยังรู้เลยว่าใครทำ
โอ้เหรอตายละรู้
รู้ผมรู้หมดเลยใครทำแต่ผมเฉยๆผมไม่ยุ่งกับมัน
อ่าอ่าอ่า ตายละ
คือถ้ามีอะไรต้องบอกก่อนนะครับ
อืม
แล้วเล่นขึ้นไปอันนี้อยู่ของจริงนะฮะ แต่อยู่เล่นขึ้นไปแล้วอยู่ไม่บอกเลยเนี่ยของปลอม
อื
นะฮะ
ม
เพราะผมก็ถามว่าอาจารย์นิพนธ์พูดถึงตัวไหนนะเมื่อกี้มันอะไรนะ H-Tech ใช่ไหม
ค่ะค่ะพี่
นั่นแหละนะเนี่ยก็พูดท้อเท้ากันอยู่นะฮะ
ที่บอกชัน
ดีงุ้นดีงี้ก็ขายมันไปมีหุ้นแล้วบาทละมันไม่มีหุ้นขายไง ก็เดี๋ยวมันก็จะเหมือนกันหลายๆตัวนะครับหุ้นขึ้นลักษณะนี้ตังน้อยนะฮะ หุ้นถ้าตังเยอะไม่ได้ทำแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
คือคนเจ้าก็ตังน้อยอ่ะ
อืม
แต่พอมันมีแบบตัวอย่างให้ดูเหมือน GL คนอื่นก็อยากทำบ้างนะ
อืมอืม
นี่ตั้งนานแล้วไม่มีใครทำอะไรเพราะคนอื่นก็อยากทำบ้างเดี๋ยวก็มีทำเหมือนอีกเยอะนะฮะ นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า เครื่องมือคุณครบหรือเปล่านะฮะ
อืม
คุณผู้ถือหุ้นคุณเป็นฝรั่งหรือเปล่า
ค่ะ
ผู้ถือหุ้นคุณเป็นต่างชาติเวลาไปตรวจมันก็ตรวจยากนะฮะ แต่ถ้าคุณอยู่ในเมืองไทยผู้ถือหุ้นคุณเป็นเมืองไทยแล้วคุณจะไปทำแบบ GL คุณก็ทำไม่ได้นะ
อืม
โดนนะฮะ
TPCS นี่ของเบรกจริงหรือหลอกคะไอ้หุ้น TPCH หุ้นพลังงาน
TPCS มันยังไม่ได้เบรกอะไรนะ
ไฟฟ้า
มันก็เป็นกรอบไซด์เวย์เมื่อวานมันขึ้นมาแล้ววันนี้มันก็ลงไปมันมีข่าวปะล่ะเราไปเช็คข่าวดู
ก็มีมาเรื่อยๆขึ้น
ถ้าเมื่อวานมันมีข่าวนะฮะหรือวันนี้มีข่าวแสดงว่ามันจบแล้ว
off day วันก่อนเขาข้อมูลเขาออกมาหมดละ
ใช่ก็ดีใจจาก off day นั่นแหละนะครับแล้วก็จบแล้ว
อืม
ก็กลับลงมา sideway ใหม่นะช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่มีหุ้นอะไรเบรกได้หรอกนะครับ คือแต่ละตัวก็ประคองไว้ประคองไว้คาดหวังว่าจะมีเงินเข้ามานะฮะ
ตายละ
ถ้าเงินไม่เข้ามามันก็ค้างเดกันอยู่นี่แล้วก็คืออ้าวในกอนะครับ ในกอนะครับซื้อ BBL ขายปตทเพราะในกอก็ไม่มีตังค์มีแต่หุ้น คือต่างคนต่างมีหุ้นซื้อตัวก็ต้องไปขายตัวก็มีแต่มันต้องมีเงินเติมเข้ามาแต่มันเติมน้อยมันทำให้เซ็ตบวกไม่ได้นะฮะ เงินมันเติมเข้ามาถ้ามันเติมมาวันละ 2,000 ล้าน 5,000 ล้านทุกวันอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่ามีเงินเติมเข้ามาหุ้นมันก็จะลอยขึ้นไปได้จริงๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกตลาดมันก็ไม่ขึ้นไปไหนหรอกนะเพราะเงินมันไม่พอ
ค่ะ โอเค
นะ
ทีนี้มีคนถามเรื่องหุ้น TU เขาบอกว่าจะเทรด 22 23 เอ๊ะ TU มันเทรดได้เหรอหุ้นตัวเนี้ย
หุ้นอะไรนะ
TU ค่ะ
TU
เออเขาบอกแกว่งทางเทรด
ไท ย
22 23 ตรงเนี้ย ปล่อยเข้าปล่อยออกได้ไหม
ก็ มันเป็นมันก็ขึ้นมาจาก 19.50 บาทนะฮะ
ฮะ
ก็แนวต้านก็อยู่ที่ 22.50 บาท 23 ที่เขาพูดนั่นแหละ
อ๋อ
นะครับแนวต้านอยู่ที่ตรงนั้นแหละนะครับ
อืม
ตอนนี้ขึ้นมาแล้วก็มายืนวอลุ่มลดแล้ว
ถ้าเล่น ตัวนี้เล่นเทรดได้เหรอฮะ
มัน มันเป็นหุ้นลงทุน
เออหุ้นตัวนี้มันเทรดยากจะตาย
นะครับ ลงทุนก็เล่นรอบนะครับ
อ่า
ถ้าใครซื้อมา19บาทก็รอดูแล้วกันว่าการผ่าน21บาท50มันก็จะต้องผ่านในวัน2วันนี้นะครับ
เออเออ ค่ะค่ะ
ถ้าไม่ผ่านในวัน2วันนี้ก็เอาท่าเดิมอยู่แล้วมาชนแนวต้านแล้วก็ไซด์เวย์ลงไปใหม่นะครับ
อืม
ไม่มีพื้นฐานเลยต้องเรียนคอร์สไหนครับไม่มีพื้นฐานเลยก็ ไปเรียนที่ตลาดหลักทรัพย์เขาก็มีนะ
อืมอืมตลาดหลักทรัพย์ก็สอนฟรีไปเหอะไปเรียนที่ตลาดน่ะ
ถ้าจะดูพื้นฐานนะเขามีไปเรียนคอร์สฟรีกับเขาอะแล้วค่อยมาเรียนคอร์สไม่งั้นฟังผมไม่รู้เรื่องนะฮะ
อืมอืม <laughs>
คือผมสอนให้ใช้แล้วว่าใช้ยังไง
ตลาดหลักทรัพย์ก็สอนฟรีนะไปเรียนกับเขาไปเลย
ก็สอนฟรีคุณลองไปที่ตลาดหลักทรัพย์ดูว่าไอ้คอร์สที่เบื้องต้นนะฮะแล้วก็คุณก็ไปเรียนมาจำศัพท์มาศัพท์อะไรคืออะไรอะไรนะฮะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็พอมาเรียนกับเราเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องหุ้นก็มีเรื่องของบัญญัติสิบประการนะฮะ
อ่าใช่
อันนั้นคุณก็ต้องมีประสบการณ์สักนิดนึงแล้วคุณค่อยมาเรียนหมายถึงว่าเวลาคุณเข้ามาตลาดคุณก็คิดว่า
อืม
คุณเข้ามาตลาดตอนตลาดหุ้นดีคุณบอกเอ้ยคุณเก่งเล่นหุ้นอะไรก็ได้คุณก็คิดว่าคุณเก่งไงคุณอาจจะเล่น
ค่ะ
GL ได้ไปตัวนึงสุดท้ายแล้วตัวอื่นมันคิดว่าเหมือน GL มันไม่เหมือน
ค่ะค่ะ
นะครับมันมีหุ้นพิเศษอยู่ตัวเดียวแหละนะฮะคุณก็อาจจะฟุกได้ไปแล้วคิดว่าใช่นะฮะ
อืม
คือถ้าเขาก็มาหาประสบการณ์แล้วก็ค่อยมาเรียนที่อะไรบัญญัติสิบประการนะครับ ก็อันนี้ก็จะพอ
พอเข้าใจบ้าง
เข้าใจบ้างไม่งั้นพูดชื่อหุ้นมาเลยก็อุ้ยอะไรวะอะไรวะหุ้นนี้หุ้นอะไรวะมันก็จะงง
เออหุ้นพื้นฐานหุ้นเก็งกำไร
นะครับบัญญัติสิบประการเนี่ยมันจะมีทั้งพื้นฐานมีทั้งจิตวิทยามีทั้งเรื่องเทคนิคนะฮะบัญญัติสิบประการนะครับมีทั้งหุ้นปั่นหุ้นเก็งกำไรนะฮะ
อ่า ค่ะ อืม อืม โอ้
แล้วก็หุ้นลงทุนอะไรเงี้ยมันแบบมันเป็น ไปถึงว่าคุณต้องรู้อะไรพื้นฐานมาบ้างแล้วนะฮะ
เออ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 ค่ะ
แล้วก็จะฟังเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ปั๊บแค่นี้ก็มันก็บรรลุผลนะฮะ
ไปเรียนฟรีกับตลาดอ่ะตลาดก็จัดสอนฟรีจะได้ไม่ต้องเสียตังค์
มีเรื่อง เอาว่าตลาด หุ้นคืออะไรก่อนแล้วกันนะ
อืมอืมป้า
เขามาทำอะไรในตลาดหุ้นเขาจะสอนหลักการนะว่า
<laughs> เออ ค่ะ
มันมี surplus ของเงินอยู่มันก็จะเอาเงินมาลงทุนตลาดก็เป็นที่ระดมทุน
ค่ะเออเออเออน่ะเบบีเบบีไป
ระดมทุนเอาไปลงทุนต่อไอ้ concept แบบนี้มันสำคัญนะว่าทำไมหุ้นตอนนี้มันยังไม่ลงไงเพราะมันจะมีหุ้นจองเข้าอยู่หลายตัวไงมันเลยยังไม่ลง
อืม ค่ะ เออ อ่า
แต่คนไม่ได้คิดแบบผมไงผมรู้เลยว่าทำไมหุ้นมันไม่ลงไง
เออ
เพราะว่ามันยังมีหุ้นจองรอเข้าอยู่หลายตัว
เออใช่มันยัง
ลองเข้าหมดเลยเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้หุ้นจองตัวใหญ่ยักษ์มือมาหลายตัวเลยตอนเนี้ย
ตัวใครตัวมันเลย ใช่ใช่ ใช่ถ้าลงตอนนี้นะ
WHA ของแบงก์ไทยพาณิชย์อย่างเงี้ยอืม
ใช่เขาก็ประคองไว้ไม่ให้มันลงนะพอลงไปไปอันตรายใครอ่ะถูกไหมฮะ
ตลาดตกก็ลำบากเลย
เลื่อนอันตรายกันอีกนะครับ
CK เป็น bottom หรือยังคะ
CK นะครับ
ค่ะ
ก็แถวๆนี้นะครับก็เป็น bottom หนึ่งนะฮะต้องบอกก่อนว่าการถูกทิ้งลงมานะฮะตอนเดือนกันยาเนี่ยนะฮะแล้วมันก็ขึ้นไปเนี่ยมันเริ่มลงมาอีกครั้งเป็นขึ้น C นะฮะกำลังหา bottom อยู่นะฮะ
อ๋ออุ้ยมันต่ำเลยเหรอ โอ้ CK
กำลังหา bottom อยู่นะครับ
ดังนั้นยังไม่ซื้อใช่ไหมคะ หรือซื้อรอ
มันก็บอกว่าอยู่ที่ต่ำแต่ยังไม่ขึ้น
ที่ต่ำแล้วเนาะอืมอืม โอ้อาจจะต้องอีกยาวอะเนาะ
แต่ยังไม่ขึ้น ใช่ใช่
โอ้ CK
โดย pattern ของหุ้นที่มันจะขึ้นนะครับ
กราฟไม่สวย
มันต้องโดนมันต้องทิ้งตึ้งแรงๆนะ ทิ้งลงไปทีเนี่ยแล้วก็ถือว่ามันหลุดโลต่ำกว่า26ปั๊บเนี่ยมันจะเกิดสัญญาณ divergence เลยนะ
อ๋อ
มันนี่แสดงว่ามันต้องทำรูปแบบกลับตัวในระยะเดือนอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นมันอาจจะลงไป26ครั้งหนึ่งหรือ 25 อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
ค่ะค่ะ อืมอืมอืม
volume หายไปนะฮะ
ค่ะอ่ะ
เป็นสัญญาณ reversal นะฮะแต่ถ้าผมดูอ่ะ
คุณปินบอกว่าเป็นโอกาสซื้อเพราะมันตกอยู่ค่ะ
เขานั่นซื้อแบบนักลงทุนนะ
เออปินบอกซื้อลงทุนนะคะ
ซื้อโดยลงทุนโดยที่ไม่ได้ใช้เทคนิคเข้าไปช่วยนะเทคนิคนะมันจะช่วยให้เราซื้อหุ้นได้ต่ำกว่าในที่ราคาที่สมควร
ค่ะค่ะ
นะครับถามว่าต่ำแล้วยัง27ทนได้ไหมล่ะ ทนได้ก็ซื้อไป
ทนได้ไหมจ๊ะ
แต่ถ้า เรามองว่าแถว26 บาทอะไรเงี้ยนะก็ยังมีโอกาสนะฮะหรือถ้ามันทำโลเลยต่ำกว่า26เนี่ยอันนี้ยิ่งสวยเลยนะฮะ เพราะมันยังไม่เกิดสัญญาณ divergence มันเป็นแค่ rebound นะ
โอเคเป็นแค่ rebound
เขาเรียกว่าลงอย่างหนักไม่พอนะลงมาจาก 34นะฮะ
ตายละ โอ้ย 4K ถือยาวอ่ะแล้วก็อ่ะคุณกรณ์สงสัยเล่นรอบไปแล้วมั้ง PTL อยากซื้ออีกรอบหนึ่ง
ถามว่าโอ้ทัตโก้ต้านเท่าไหร่ต้านทุกแนวเป็นขาลงนะฮะ
อืม
นะครับ ก็รอแล้วกันนะฮะ ทัตโก้ต้านเท่าไหร่นั่นแหละอย่าง
<laughs>
สไตล์คุณปินถือข้ามปีก็ถือเบมมาก็ถือข้ามปีไปไง ก็ถือไปไง คุณเป็นไหมคุณมีเงินถุงเงินถังแบบฝรั่งหรือเปล่าล่ะที่เขาไม่มีเงินไม่รู้จะไปทำอะไรก็มาซื้อใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
หรือถ้ามัน USA แบบคุณปินก็คุณก็ถือข้ามปีไปผมก็มองเหมือนคุณปินนะว่ามันเป็นกรอบใหญ่มันเหมาะสำหรับคนที่มีตังค์เยอะๆแล้วถือยาวๆมันจะไป6
เออ
บาท
ค่ะ
ถ้าพื้นฐานมันแสดงออกมาถูกไหมครับ
อืมรอคุณนะ
แล้วเราเป็นใครอ่ะ
ก็ลงทุนบ้าง เราเป็นใครเรามีแค่ล้าน2
แล้วเรามีเงิน
ล้าน10 ล้านกัน
แล้วเราจะเอาอะไรกินนะ ใช่ไหม เราก็ต้องเล่นหุ้นที่มันปัจจุบันขึ้นได้เร็วๆหน่อยใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
คือค่าช้างขี้อย่าขี้ตามช้างเนี่ยดูตัวเราให้เหมาะสมกับการเข้ามาในตลาดหุ้นนะ
ใช่หน้าตักเราเท่าไหร่เนาะ
หน้าตักเราเท่าไหร่นะแล้วเราต้องใช้หรือว่ามันเป็นเงินออมจริงๆอยากจะซื้อเพื่อพิสูจน์ว่าการลงทุนมีจริงเชิญเลยครับ
อืม
CK แถวนี้ผมยืนยันว่าซื้อได้
อืมค่ะ
เพื่อพิสูจน์นะแต่คุณต้องถือ2 ปี3 ปี5 ปีนะ ซึ่งผมก็ว่าคุณก็ต้องไปเปรียบเทียบว่าไอ้
อืม
CK WSA แล้วมันมีหุ้นอะไรอีกไหมที่มันน่าสนใจกว่าถ้าคุณจะเป็น
อืม
VI จริงๆคุณต้องค้นหาหุ้นออกมาให้ได้ตัวเดียวนะ
ค่ะอ่ะ
แล้วก็เลือกไม่ใช่ว่าCK มันดีตรงไหนเหรอถามนิดหนึ่งนะ
อืม
หรือว่ามันมีอะไรไม่ดีเหรอหรือว่ามันดีอะไรเหรอผมว่ามันเป็นหุ้นแบบกลางๆนะฮะ
ค่ะอ่ะ
มันก็คุณซื้อมา27ก็ขาย34อยู่ดีเล่นรอบอยู่ดีนะ
ค่ะอ่ะ
มันไม่ได้มีโอกาสจะไป60นะครับ
แล้วทรูล่ะคะ
ทรูก็เป็นอย่างที่มันเห็นอยู่ไง
<laughs> อุ้ยตายแล้วมีคำตอบให้ด้วย
ก็ที่มันรออยู่นี่ไง
รออะไรพี่
รอให้เขาเลิกเล่นกันก่อนแล้วมันก็จะเล่น
<laughs> เดี๋ยวดูกราฟหน่อยพี่ดูกราฟหน่อย <laughs> ทัวร์ทูมาได้แล้วทรูทรูทรู
ก็สร้างฐานได้แล้วล่ะแถวๆเนี้ยนะ
อืม
เริ่มสร้างฐานก็เหมือนกันเนี่ยลงมาแบบว่าเป็น
รอมานานแล้ว
oversold อ่ะแต่ก็ยังไม่ divergence ไง เพราะนั้นน่ะมันก็เป็นแค่ rebound นะฮะมัน rebound เราก็บอกว่า rebound ไปอย่างมากก็7
Oversold ไม่ divergent
บาทแล้วก็ลงต่อใหม่นะฮะ
7 บาทเองเหรอ6 บาท 50ก็ได้ส่วนต่าง50สิพี่
Pattern มันเป็นแบบนั้นนะ pattern มันบอกว่ามันยังไม่ได้ขึ้นไปแล้วผ่าน7
เอา
บาทขึ้นไปเป็น bullish ยังไม่ใช่
อืม ค่ะ
นะครับ
หุ้นฤดูฟักไข่เดี๋ยวรอก่อนกันแล้วกันไข่ตั้งไข่ฤดูกาลไหนเดี๋ยวว่ากัน
คงหายากคงไม่มีใครกล้าเท่าไหร่
เอ้ยปีนี้หาได้ป่ะพี่ <laughs> ปีนี้น่าจะ
ไม่รู้ว่าจะไปหากับใคร
ฤดูปลาวางไข่ช่วงไหนคะฤดูหุ้นวางไข่ <laughs> ฤดูหุ้นวางไข่มีไหมคะปีนี้หรือว่า ไม่มีเลย
มันน่าจะยากนะ
รอตายละสูญพันธุ์นักเล่นหุ้นวางไข่แล้วล่ะ
มันน่าจะยาก ก็
<laughs> ไม่มีไข่ให้กินละ
มันต้องมันกดตลาดมันทำยากสองก็คือห้างเช้งมันไม่ให้
อ๋อ
หมายถึงว่าแมงเม่ารุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยมันไม่มีตังค์นะ
อ๋อ
มันไม่มีตังค์แล้วอะเพราะรุ่นก่อนแมงเม่ามันตัวแบบ200 ล้าน300 ล้านเนี่ย500 ล้านเนี่ยแบบว่าทำธุรกิจมาแล้วก็มีเงินเหลือเยอะไม่รู้ทำอะไรไง
อ๋อ อ๋อ
บางปี56ปั๊บมันล่อแมงเม่าเลยไง
มีแต่สตาร์ทอัพไง อัพไม่มีตังค์กันน่ะ <laughs> อัพเปล่า
อันนี้มันมีแต่แบบโอ้ยแมงเม่า 2 ล้านหนึ่งแมงเม่า500,000แมงเม่า 50,000แมงเม่าแบบตัวเล็กๆเนี่ยมันไม่วิ่งหรอก
ๆขำ เออพวกสตาร์ทอัพยุคนี้ไม่มีตังค์กันแล้วมีแต่ราคาคุยกันนะทั้งนั้นเลย
ใช่ คือหุ้นที่เขาจะทำแบบนี้วางไข่เนี่ยเขาไว้หลอกคนรวย
รอคนรวยหาตังค์เล่นๆ
ที่ไม่รู้เรื่อง หาตั้งจากคนรวยไม่รู้เรื่อง
<laughs>
มากกว่านะครับเขาดูยังดูไม่เห็นนะครับ
โอ้ย
ว่าเขา
เมาอัพนู่นอัพนี่กัน
จะทำไม่ให้ไข่ตาม
อืม
สร้างความโลภไปให้ไข่เนี่ยมันพูดลำบากนะ
อืมอืม ค่ะ ก็เลยไม่มีหุ้น
เราว่าเราแนะนำเนี่ยเราต้องบอกว่าเป็นไปตามเทคนิคนะครับแล้วก็
ค่ะค่ะ
หุ้นบางตัวเนี่ยในทางเทคนิคเนี่ยมันก็ไปจับมันแบบเพ่ๆไม่ได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าถามปตทเนี่ยก็อธิบายได้ทุกช็อตแหละนะฮะ
อ๋อเอาถามปตทมา
ก็แถวนี้เราใช้เวอยู่เพื่อขึ้นต่อนะฮะ
เดี๋ยวไปดูปตท
ก็บอกได้แค่นั้น
กราฟปตทนิดหนึ่งนะคะ
ก็มันเป็นขาขึ้นอยู่นะ
อืม
ครับเวลาลงไม่มี volume เวลาขึ้นมี volume นะครับ อันนี้ทำขึ้น B อยู่นะฮะขึ้น B ก็ อาจจะจบแถว 4 บาท 10แล้วก็ลงมาทำขึ้น C ทีนึงอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
pattern ของหุ้นถ้าเป็นลักษณะแบบ running correction แบบนี้มันจะไปต่อไปได้เรื่อยๆนะฮะ
อืม
ตอนนี้ปตท.อยู่ในขึ้น 4 อยู่นะฮะเพื่อที่จะทำขึ้น 5 นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอราคาน้ำมันนิด
อ๋อ
นะครับ
อืม ได้อะไปเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวรสดีเด็ดแล้วล่ะหิวซื้อมาเมื่อเช้าจากสยาม
ครับ
ทานไหมพี่
เดี๋ยวเจอ โอเค
นักลงทุนสงสัยไปทานข้าวกันละ
ก็ตลาดแบบนี้ก็เจอกันวันที่25นะครับผมตอนเช้าใช่ไหมคุณม่อน
พี่ แฉประเด็นพี่จะต้องพูดนะบอกประเด็นไปก่อน
อ๋อได้
<laughs> แฉกับเฉาะ
แขกก็เฉาะนะโอเคได้
แฉกับเฉาะพี่อะค่ะประเด็นหุ้นมาแฉหุ้นตัวไหนเฉาะหุ้นตัวไหน เฉาะกับแฉไหนมันจะดีกับกันนะพี่
แฉเนี่ยมันไม่ถึงว่าเปิดเผยความไม่ดี
แต่ถ้าเฉาะเจาะเนาะ
เฉาะเนี่ยไม่ถึงว่ามันไปเอาสิ่งที่ข้อมูลน่ะมาให้ดู
อ๋อดีดี อ้าวงั้นแฉ <laughs>
แฉด้วยเฉาะไม่ถึงว่าเขาทำยังไงเนี่ยเขาเรียกเฉาะ
ตายแล้ว ได้
แต่จะแฉเนี่ยไม่ถึงว่าเฮ้ยดูถ้ามันดีนะ
แฉ ต้องปิดห้องเลยนะพี่ปิดห้องเลยเวลาแฉ
ทำตัวเป็นคนดีแต่จริงๆเองไม่ใช่คนดีอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นแฉ
ต้องปิดห้องเลยนะห้ามเผยแพร่นะ
<laughs> แล้วก็วันที่20
ปิดล็อกประตูกลอนทุกห้องเลย
วันอาทิตย์ก็ไปเจอ TOT
ได้ค่ะ
ก็ตอนนี้800คนละนะ
โอ้เยอะนะแต่วันอาทิตย์ม่อนมีงานที่เนี่ย
ได้อีก 200
งานเปิดสวน รับเสด็จกัน
โอเค
8 โมงเช้า
ได้เลย
<laughs> มงคงนะคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะพี่ ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
นั่นก็เป็นรายละเอียดของพี่นิพนธ์นะก็น่ารักมากเลยนะชอบที่พี่นิพนธ์เวลาพูดแบบบอกว่าโอ๊ยรู้นะหุ้นตัวนี้อย่างนี้แหละอยากฟังอย่างนี้แหละนะคะว่าเฮ้ยตัวนี้ไม่มีตังค์อ่ะทำขึ้นไปก็หมดมุกอะไรเงี้ยนี่แหละวงการเนี่ยมันต้องแบบ ต้องได้ข้อมูลที่แบบ งูเห็นอะไรงูเห็น นมไก่ อะไรเงี้ยนะคะจะได้เห็นกันได้ นะคะก็จะได้เป็นความรู้สำหรับพวกเรานักลงทุนที่แบบเพิ่งเข้าสู่วงการแค่10 ปีอ่ะ10 ปีนี่ละอ่อนนะจ๊ะนะจ๊ะจะบอกให้โอเคค่ะเดี๋ยวเราติดตามข้อมูลกันต่อในตอนเย็นนะคะสำหรับข้อมูลการลงทุนสำหรับช่วงนี้ต้องลาคุณผู้ฟังนักลงทุนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ